สวัสดีค่ะ SP พรพร Family คลิปวิดีโอนี้ พาทุกท่านชมดอกเข็มค่ะ นี่ก็ มีทั้งดอกตูมนะคะ อันนี้ยังเป็นดอกตูม ก็สวยไปอีกแบบนึง เป็นต้นเข็มที่ปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ ก็กำลัง เป็นช่อที่เป็นดอกตูมอยู่หลายช่ออยู่ค่ะ ออกมาเห็นก็ เก็บเป็นคลิปวิดีโอมาให้ชมกันค่ะ นี่ดอกนี้ช่อนี้ก็ มีบานบางส่วนแล้วก็ยังมีดอกตูมอยู่ ก็ยังบานไม่เต็มที่ อันนี้ก็ดอกเพิ่งออกมายังตุ้มๆยังไม่ถึงกับว่าเป็นดอกตูมนะคะ เป็นช่อใหม่ๆ นี่มีช่อดอกสวยๆสวยงามค่ะ เป็นเข็มสีขาวนะคะ ในช่อนี้ก็มีส่วนมากก็คือเป็นดอกบานแล้ว แล้วก็ เขายังไม่เต็มที่ทั้งช่อ เพราะว่าที่เห็นมีดอกตูมอยู่บางส่วนนะคะ เก็บความสวยงามของดอกเข็มสีขาวมาให้ชมค่ะ เดี๋ยวถ่ายต้นของเขามาให้ชมนะคะ นี่คือต้นเข็ม ต้นนี้ก็อายุประมาณ 4 ปีประมาณ 5 ปี 4 ปีกว่าๆค่ะ นี่ เขาก็จะแตก ต้นเล็กๆขึ้นมาจากรากของเขาอะค่ะ ขึ้นมา เป็น ต้นเล็กต้นน้อย อันนี้สามารถแยกเอาไปปลูกเป็น เข็มใส่กระถางหรือว่าเป็นลงดินแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัดแต่งไม่ต้องให้เขาสูงมาก อันนี้เดี๋ยวดอกหมดก็ จะพยายามตัดแต่งเขาให้ต้นเตี้ยกว่านี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ